ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำ ในวันพฤหัสบดีที่ 24 เดือนที่ 4 ในหัวข้อเรื่อง เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์อธิษฐานผ่านทางคุณ แต่ท่านที่รักทั้งหลาย จงสร้างตัวของท่านขึ้นบนความเชื่ออันบริสุทธิ์ที่สุดของท่าน และจงอธิษฐานโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ยูดาห์บทที่ 1 ข้อที่ 20 พี่น้องคะ การอธิษฐานในพระวิญญาณ หรือการอธิษฐานในพระวิญญาณบริสุทธิ์ มีสองแบบ คือการอธิษฐานด้วยวิญญาณของคุณ ซึ่งก็คือการพูดภาษาแปลกๆ และการอธิษฐานผ่านทางฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ในข้อพระคัมภีร์ตอนเริ่มต้น เราได้รับคำสั่งให้อธิษฐานผ่านทางฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ แต่ใน 1 โครินธ์บทที่ 14 ข้อที่ 14 เปาโลอธิบายว่า เพราะถ้าข้าพเจ้าอธิษฐานเป็นภาษาแปลกๆ จิตวิญญาณของข้าพเจ้าอธิษฐานก็จริง แต่ความคิดก็ไม่เป็นประโยชน์ นี่หมายถึงการอธิษฐานด้วยวิญญาณของคุณ การพูดภาษาแปลกๆ เป็นวิธีในการติดต่อกับพระเจ้าในระดับวิญญาณที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น จากนั้นในโรมบทที่ 8 ข้อที่ 26 เราเห็นมิติอื่นของการอธิษฐานในพระวิญญาณ ในทำนองเดียวกัน พระวิญญาณก็ทรงช่วยเมื่อเราอ่อนกำลังด้วย เพราะเราไม่รู้ว่าควรจะอธิษฐานขออะไรอย่างไร แต่พระวิญญาณทรงช่วยขอแทน โดยการคร่ำครวญซึ่งไม่อาจกล่าวเป็นถ้อยคำ นี่ไม่ใช่การพูดภาษาแปลกๆ แต่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงอธิษฐานวิงวอนแทนเราโดยเสียงคร่ำครวญ การแสดงออกที่ลึกซึ้งและจริงใจ ซึ่งคำพูดไม่สามารถอธิบายออกมาเป็นคำพูดได้ พี่น้องคะ คุณเคยประสบกับช่วงเวลาที่คำพูดใช้ไม่ได้ และแต่วิญญาณของคุณกลับเต็มไปด้วยเสียงคร่ำครวญและเสียงถอนหายใจลึกๆไหม นี่คือช่วงเวลาที่พระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามาแทนที่และอธิษฐานวิงวอนแทนคุณ เมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้น ให้อธิษฐานต่อไปจนกว่าจะมีการปลดปล่อยในวิญญาณของคุณ การอธิษฐานแบบนี้มีพลังมาก ช่วยให้พระวิญญาณบริสุทธิ์สามารถจัดการกับสถานการณ์ที่คุณไม่สามารถเข้าใจได้ เป็นกลยุทธ์ของพระเจ้าในการดำเนินชีวิตอย่างมีชัยชนะในพระคริสต์ตลอดไป นอกจากนี้เมื่อคุณอธิษฐานเป็นภาษาแปลกๆ พระคัมภีร์กล่าวว่า คุณสามารถขอของประทานแห่งการแปลความหมายได้ ซึ่งไม่ได้หมายความถึงการแปลสิ่งที่คุณอธิษฐาน แต่หมายถึงการได้รับความเข้าใจในสิ่งที่คุณกำลังอธิษฐาน พี่น้องคะ อย่างไรก็ตาม เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์สวดอธิษฐานผ่านทางคุณ ด้วยเสียงคร่ำครวญ คุณอาจไม่ทราบรายละเอียดเสมอไป เว้นแต่พระองค์จะทรงเปิดเผยให้คุณทราบ ฤทธิ์อำนาจและผลที่เกิดขึ้น เมื่อพระวิญญาณอธิษฐานผ่านทางเราในลักษณะนั้นเป็นสิ่งที่ไม่สามารถโต้แย้งได้ เราฤทธิ์อำนาจและการครอบครองของสวรรค์บนแผ่นดินโลก เพื่อแสดงให้เห็นความเป็นจริงของพระเจ้า นี่เป็นหนึ่งในเหตุผลที่ผมรักและเพลิดเพลินที่จะอธิษฐาน ให้เรากล่าวคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณสำหรับของประทานแห่งพระวิญญาณ ที่ช่วยให้ข้าพระองค์อธิษฐาน ได้เกินกว่าความเข้าใจของข้าพระองค์ ขณะที่ข้าพระองค์อธิษฐานเป็นภาษาแปลกๆ และด้วยฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ข้าพระองค์เป่าประกาศว่า ข้อจำกัดทุกอย่างถูกขจัดออกไป และข้าพระองค์เดินในชัยชนะอย่างต่อเนื่อง ขอบพระคุณสำหรับกลยุทธ์ของพระเจ้านี้ ในการดำเนินชีวิตที่ก้าวขึ้นข้างบน และก้าวไปข้างหน้าเท่านั้น ในพระนามของพระเยซู อาเมน
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์